โดยคุณครูผู้นิยมอุดมการณ์ มุ่งมั่นงานสอนสั่งทั้งอบรม อนุบาลศิษย์น้อยค่อยเรียนรู้ ความเป็นอยู่จัดเฉพาะพอเหมาะสม กิริยาวาจาน่าชื่นชม พร้อมเพาะบ่มความรู้คู่คุณธรรม ประพันธ์โดยท่านมหาวิรัตอุณาธรวรางกูล เรียนอาจารย์ประเสริฐกัลยาประสิทธิ์ ที่ปรึกษาโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์ นางนิฐากัลยาประสิทธิ์ ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์ ท่านอาจารย์ทองสุขรวยสูงเนิน ท่านดรจำรัดสอนกล้า ท่านนพพรสุวรรณรุจิ ประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม พร้อมเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิยุวพัฒน์ นางลิขิตพวงประโคน ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Natcha Dongjai. I am a grade nine student at Kalaya Prasit School. I'm from Kalaya Prasit School, Prakhon Chai District, Buriram Province. My director is Missus Kalaya Kalaya Prasit Dorin the Second. The school manager is Mister Thapakorn Kalaya Prasit. And the vice directors are Mister Phanom Chimpli Pan and Missus Smith Dongjai. There are seventy-one teachers and one thousand four students in my school. They are very good and kind teachers too. They teach the student from the age of four to fifteen years old. They teach me not only good knowledge, but also to be a good student. I have a lot of good friends here. We help each other to do our work in class and outdoor activities. They are very friendly. My school is very beautiful. There are very modern building and a big flower gardens. There is a clean and healthy canteen, and everywhere in my school is very clean. There are wonderful playground for students to play in their playtime. There is the big gym, the place we use to do exercise. We also have a swimming pool, and students here must be able to swim. All the places and every activities in my school are wonderful. I enjoy a lot being at my school. That's why I said my school is my second home. Finally, I would like to tell you all that I really love my school very much because there are good friends, good teachers, good places, and good experiences. Those are all in my school. My second home. Warm welcome to Kalaya Prasit School. Thank you so much.
นายนพพร สุวรรณรุจิ ประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม คณะนิเทศอาสาเอ่อ นายนิเทศอาสาและเจ้าหน้าที่จากสถาบันค่ะ และท่านสนประจำโรงเรียนของเรา นะคะดิฉันกัลยากัลยาประสิทธิ์โดเรมที่สอง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์ค่ะ วันนี้โรงเรียนของเรารู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับคณะจากสถาบัน จากโครงการ พัฒนาโรงเรียนคุณธรรมการนะคะมีการอบรมออนไลน์ จนกระทั่งมาถึงการได้ร่วมกันทำโครงงาน แล้ววันนี้มีจากมีคณะท่านนิเทศอาสา แล้วก็ท่านเจ้าหน้าที่มาจะมาช่วยกัน คอมเมนต์มาช่วยกันดูโครงการของพวกเราให้เป็นไปในแนวทางในแนวตามแนวทางที่ที่ถูกต้องค่ะโรงเรียนก็ รู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็พร้อมที่จะได้รับคำ ติชมค่ะแล้วก็พร้อมที่จะนำไปปรับปรุงแก้ไขค่ะเด็กๆก็ พร้อมเช่นกันขอบคุณค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคณะนิเทศติดตามโรงเรียนโครงการโรงเรียนคุณธรรมได้กล่าวชี้แจงรายละเอียดค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สิบ นะคุณครูนะลูก หนึ่งพันเนี่ยเป็นตัวเลขที่น่าสะพรึงกลัวมาก เพราะโรงเรียนรัฐบาลอีกจำนวน ครึ่งค่อนประเทศ ที่นักเรียน มีหลักหน่วยไอ้โทษมีหลักสิบ มีหลักร้อย น้อยๆร้อยต้นๆ เพราะฉะนั้นปริมาณก็เป็นตัวบ่งบอกได้เหมือนกันนะพี่ทองสุขเนาะ ว่าที่นี่คือ สถานศึกษาที่มีคุณภาพ ผู้ปกครองถึงไว้วางใจและเชื่อมั่นก็นำบุตรนำบุตรหลานมา ฝากฝังไว้ นะครับ กิจกรรมที่ลูกๆแสดงออกมาเนี่ย นึกไม่ถึงว่าเด็ก จะมีศักยภาพ ถึงขั้นนี้นะอาจารย์ ในฐานะที่เข้าออกโรงเรียนอยู่บ่อยๆ ก็ได้เห็นการแสดงมาเยอะแยะนะครับ แต่ไม่นึกว่า ลูกๆจะทำได้ปราณีตงดงามแบบนี้ นะครับ นี่คือการสร้างคน ดี ด้วยดนตรีและการแสดง ทุกกิจกรรมสามารถหล่อหลอมคนให้เป็นคนดีได้หมดเลย ในฐานะที่อยู่ฝั่งสถาบันพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมก็อยากจะเรียนว่าเราดีใจครับที่ทราบจากทางท่านอาจารย์ทองสุขว่าโรงเรียนแห่งนี้สนใจที่จะเข้าร่วมขับเคลื่อน ในการพัฒนาคุณธรรมไปด้วยกัน นะครับ เมื่อ ได้รับการ สื่อสารจากท่านอาจารย์ทองสุข สถาบันก็ไม่ได้รีรอที่จะรับเข้ามา แล้วก็พี่ทองสุขเองนั่นแหละก็เป็นผู้ที่มาประสิทธิ์ประสาทถ่ายทอด กระบวนการพัฒนาคุณธรรม ซึ่งเรารู้จักกันในชื่อเล่นๆว่า สี่บวกหก โมเดลนะครับ แม้จะเพิ่งเข้ามาสู่กระบวนการเพียงไม่กี่เดือน นะครับ แต่เราเชื่อว่าวันนี้เราคงจะได้เห็นความก้าวหน้า ได้เห็นทิศทางที่ จะทำให้เกิดความมั่นใจได้ว่า อีกไม่นานเราจะมีสถานศึกษาต้นแบบด้านการพัฒนาคุณธรรมที่เป็นโรงเรียนเอกชนเกิดขึ้นที่นี่ นะครับ และปลายปีนี้ปลายปีการศึกษา เราจะมีจัดกิจกรรมใหญ่ นะครับ เราจะมีซิมโพเซียมเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาคุณธรรม ก็แอบหวังเล็กๆว่าโรงเรียนแห่งนี้ คงจะได้มีตัวแทนนักเรียนน้อยๆเนาะไปแสดง ศักยภาพไปประกาศให้ เพื่อนๆนักเรียนโรงเรียนอื่นๆได้รับรู้ว่านักเรียนที่นี่ ก็ไม่แพ้ใครในด้านของการ พัฒนาคุณธรรมนะครับ ต้องขอบคุณ ท่านผู้บริหารและคุณครูทุกท่านนะครับ ที่ให้การต้อนรับด้วยความอบอุ่นประทับใจมากเลยก็เดี๋ยวมี ยังรู้สึกว่า มีเวลาน้อยมาก พี่ทองสุขไม่น่าเอาเรามา อยู่ที่นี่ด้วยระยะเวลาสั้นๆนะฮะ เพราะเดี๋ยวสามโมงเราต้องขึ้นรถกลับกรุงเทพวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเก็บเกี่ยวทุกนาทีให้คุ้มค่าที่สุดครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
คุณครีมคอสเทนไมเออร์ค่ะ และดิฉันนางสาวณัชชาดวงใจค่ะ คุณครูที่ปรึกษาโครงงานนะคะ คุณครูวิจิตรทองสวัสดิ์ค่ะ ค่ะ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะคะ ก็คือจากการสังเกตความสะอาดในห้องเรียนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามพบว่าบางห้องเรียนไม่สะอาดค่ะ เนื่องจากผู้รับผิดชอบไม่มีวินัย มาโรงเรียนสาย ซึ่งความสะอาดนี้ถือเป็น ความสะอาดของห้องเรียนถือเป็นสิ่งแวดล้อมที่จะส่งผลไปถึงบรรยากาศในการเรียนรู้ค่ะ ดังนั้นกลุ่มของผู้จัดทำจึงได้จัดทำโครงงานคุณธรรมเรื่องธงเขียว ห้องสะอาดน่าอยู่ดูน่าเรียน เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาห้องเรียนไม่สะอาดค่ะ โดยเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนมีวินัย มีระเบียบทำความสะอาดห้องเรียนให้ดูน่าอยู่และน่าเรียนค่ะ
ต่อมานะคะเป็นปัญหา หนึ่ง ห้องเรียนไม่สะอาด สอง นักเรียนบางคนไม่ทำบริเวณค่ะ สาเหตุของปัญหา หนึ่ง นักเรียนไม่รักษาความสะอาด สอง ไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองค่ะ
แนวทางการแก้ไขปัญหา ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนรักษาความสะอาดในห้องเรียนค่ะ ตรวจสอบตรวจความสะอาดและมอบธงเขียวสำหรับห้องเรียนที่ผ่านเกณฑ์ เพื่อเป็นแรงจูงใจค่ะ